สบายดีพี่น้องกระบูกระเบาเขียวสีผ้ามาหาหยอดไว้พี่น้องเอเมื่อไว้กินเมื่อไวออมมาหามาหน้าเดียวมันโท่านนี้มีเวียกระเลยมาผ้ากันมาหายยอดไว้พี่น้องอี่บางทอะไรสิจำจัาเล ระว่างกอมืซุ้งๆสิค่ะมาหาหยอดวาบมาไปอมอมไสไก่อมไส้หมูมีวี่เลว่ากันยางเล่อห้ดาะตรง เจอยังก็เอาเจอหน่อใหม่ก็สะเอานมใหม่ฮะเหลือกันหน่ใหม่นอตํำๆกหน่อยหอยามเอยากยามงานเดีไปใช้บบราณได้ปะนี่เลาะกับโบรขั้นบรมหน้าเรียวคุณ้ากันมาเลาะมหาเอาสีเอาเมาเว้เผาเผาัน่าหลาลๆห้กสีตากแดไห้นี่มาม่งไงเติม เออออกคนที่ทั้งขั้งขางมันขางนี้ขางนี้ข้างนี้เออนี่ขางหมื่นอย่างเออฟันลงเลยด้วย,วยเออ,เอ,อ <c oughs> <c oughs> ขางเดียวกันออกจำได้ก็ออกดิเออ ัเป <So> ็นย <terus> ังหล่ออ <So. S 1> ันน้ำมันออกจบมือกับบริษายมือเก่าเลยโอ้ยโอ้ยนี่ยังอีกตอนนึงตังตังมหาหลวงตังมหาเขาตังมหาหลวงเป็นยังไง งมันเอาเลยไยไม่ตัวต้องยดตัตัดจุงปวดนอน้ใจบบใหญ่ออด้วยพี่นอ้องระวังน้ำร้ายร เงากะสิมะพร้าวตากแดดเอากระหาอะไรเลน้อยหนึง่งมันตำ่ำใหญ่เตยต่ยตัวสูงๆเลยสีหาอันอนี่แหละไปเอาไปเบิ่งตัวมันยังหาไปเด้วยไปเบิ่งตอนท้าหาคิดเลขปลา เด็กปลากินบมดเสบมันสูงอู้หูโอเคเด็กปลาพี่น้องกินบมดเสบไปไปหานล้วกันขึ้งหน้านี่นี่กันยอดวายเด้อพี่น้องบ่เอามันหน่อยหลายไปเดือกเบิงเอาตัวสีใหญ่ตัวนี้เอาไปมันก็เลยน้อยเดียวนี่น้อยน่ดคนทอขอมือนี่บลกเกียวเห็นอยู่พี่ตัวสูงๆก็ไปไปหาบลกเกียวห้อง สั้นๆในเรื่องพี่น้องเรือสบู่เบกเสียมไปอัโอ้สูงขากีดีนี่หลายวปอกรายตียวมะพา มันจะเป็นไม้หรอวะนี่เนาะเป็นน้ำนี่ได้ยดอ๊อกเอาตัวอ่อนมันไป,าปาเาโไ่เบือง すぐに出ました。リリリ หน้าซื้อก็กบ,บุ้มีขายพี่น้องงามนี่ชิมติเจ้าแลววงน้ำจิบาดปากหม Ừ. À, ở này. mình bên đây, ừ, ngay, ừ, đi đại bọn, ừ, mấy cái gì đây hả? đấy hả, gì đấy, ừ. ลงอี่ตัวหน่อย,อ,ยอ้าวผู้ดีด้วยผดีพอผู้ดีแตกเลยออ่อนมันไปเลยดิน้นไปเลยอนหน่อยวะย่อนน้อยกพูนตัวมันโปะ Một bạn mà bán này nọ, mà này rộ, mà bán này cả kiếp đi thằng này đi. Lại bỏ. Lại bỏ. đi thằng nào. Bỏ cái to thôi. to phải Ô thằng nạ đi Ô cốc bị đậm đều Ô chậm tầm chầm อะไรเนี่ยยังไมด้ักหอกเลยจ้ะน้อยน้ำกับน้ำนี่หน่อยหนึ่งน้อเยเอ้ยอย่ามาผอสะโบได้ตอนนี้พอได้ผอน้ำวายใส่จะได้ค <c oughs> ่านี่น้ำค่าเน้นานกว่าต่อต่อได้ได้หน่อย ดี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 ตัวงน้าเป็นยาง้ตัวน้าตัวน้าอือโอ้สูงๆปะปะนี่ตัว,น,วนี้ด้นี่ก็ขืนใื้กันนี่อมาออลำเนาะนี่เร ระวังหยยบได้เดิมหันไปตีนนี่ตัวนี้อ้หลายดำเลยตัวนี้ลายดำลายดำตัวนี้คุมก้อนนี้คุมคุม โลละเซนพูดได้ค่ะกต่พุท่านในปอกเปลือกไว้ค่ะแพงพี่นอ้องยามนี้มันอึดนี่แห้งแพผหรือว่าฮาบุท่านในมีเวียกมาหล่อเอาไว้กินลำใหญ่สูงไว้บริยงงามบรนไดไว้ธรรมศาสตร์ใบแถวเด่นมันหาด มันวานขึ้นมันก็มีบบไลายหรอกพี่น้องลำพ้อยอยู่จริงๆอมใบเสกไก่โอ้ยเสยบขนาดน้องเอ้ยโอ้โห่โฟู่ อยูย่ในหันอีกวะแต่โบเก็บขาวเนี่ยเก็บขาวกระสอบแต่โเก็บขาวกระสอบเพือพี่น้องตัวนี้ใหญ่างามดีพี่นอ้องมีสามนอแต่ว่าหลายี่ส่ง นี่นาเลืเอา้วนะบอกามันินมีเป็นลงนโอ้ยชนะเลอมอม,<ด>มันก็ได้ยะเอาาไปยังยีหากอะไรกะสอบหน,น,นึ่งบนแนยังสิได้ลายโอ้ยฮากยอดไป

จังไรวะก็ยังเอินหยอดวายวันกี่ซอยนะวะเนี่ยพี่น้องจังไรวะก็ยังเอินหยอดวายนี่วะก้ากือกันว่าแต่เกิดมาพ่อแม่ก็เคยเออหนวดตันไปอุปนิสัยเราดีดีฝ่กไปเพิ่งฝากมันพี่น้องเอ้าอ๋อยู่ไหนฮะ ดูได้หันมันเหรอมันหนุยเฮ้ยกระยอนไว้กันมันหนุ่ยเที่ยวนจะได้ว่นอนตัวไปไม่เหน่ กับบ uh, ุญมีกันอืมไหนวะมาครูบุหรี่นะมันจีกันอยู่เปียตัวมันมุจี นี่โอ้ยใหญ่มากค่ะน,นีบสุดระวังนะพักหัวน้ำใบฉากแป๊กนึง มีเห็ดอีกพี่น้องเป็นเห็ดใส่เห็ดอีกเหก็ดขาดวเห็ดกแขกับ <laughs> ไว้เลยน่ารังแกงเห็ดใหญ่ไหนเดี่ยแกยงใส ให้เนตเตอร์กับทงมะนาวให้ให้กินเลยจ้ะยันนี่คอนโมเมนให้กินแล้วก่อนหรอฮะโมโมเมนกับใบยังปล่อยปเคยเก็บแต่เห็ดปวกเว้ยเห็ดอันนี้โมเบื่อหรอเพราะว่าเห็ดปวกตัวในคอนเนาะก็คือเห็ดที่เกิดนี่หิ่นนะโอ้ยใหญาดีเพลาร้ายเถอะพี่น้องเอ้ย พยายากไหลสั่งกันขาม้าด้วยพี่น้องสมุทรเสียห้าหายบูดเป็นกอเป็นกอเป็นอย่างงี้ไอ้แฟนเกลียดที่ไหนกูนี่แต่อย่าดีแพร่เพื่อเด็กพี่น้อไอ้ดีแพร่ไปลองเลยไอ้ตอเฮาแต่เอาไว้อู้มันคือจีกเนาะ ไปเฮาไปเบึงเฮาสิหาไปเรื่อยๆแล้วเฮาสิไปสรุปให้เบึงยื้อเหอนเรื่องอะไรหน่อยได้หล่ๆสำเด้อพี่น้องเลอสบู่กระบะเขียวคอโตหาก่รเพราะว่าคั่นสิหาไปเรื่อยแบบนี้มันสิใช้เวลายาวหาไปหน่อยเพราะว่าวายบด้จุบกันเนาะพี่น้องเนาะในนี้มาออดเรื่องอ่ะพี่น้องไล่สำหรับวายเฮา กาสิเ่าบันนิดก็สิตากแข็งไว้น้องใหม่ก็เลยน้อยหนึง่งโอ้ยน้องใหม่นั่งดินพุ่มจีด้ยน้องใหม่นั่งดินอย่งไรว่าเสียมหักออคือกลายด้วยขีดขานหาหาหลามเสียมกับบุมีเด็กพี่น้องเด้อหลายมหาเทียนอ่านเนี่ยกำลังเสดังไฟเผาบัน อาจโบขอจบคลิปเพียงสำหรับพี่น้องฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระลังใจ่จโบจะคิดต่อไปด้วยพี่น้อง